สวัสดีครับ วันนี้จะมีเทคนิคการถักปลัดมาฝากนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ กรรไกรไฟแช็กอุปกรณ์ตามภาพเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็พันเชือกเทียนสีเหลืองนะครับ จะได้กลมกลืนกับไหมทองที่เราจะเย็บ เสร็จแล้วก็ใช้กาวนะครับ กาวตาช้างทาวนรอบรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวยึดเชือกเทียนในการขึ้นรูปไว้นะครับ พอทารอบแล้วนะครับ ก็ทำการพันเชือกเทียนนะครับ ซึ่งจะเป็นการขึ้นรูปให้กับไหมทองนะครับ ก่อนที่จะเย็บไหมทองเข้าไปสังเกตดูว่าปลัดขิกนะครับ จะมีรูนะครับ ตรงรูที่เราจะใช้เย็บเหมือนกันนะครับ จำตำแหน่งไว้นะครับ ตรงที่เป็นรูของปลัดขิกที่ทำไว้ใช้ในการร้อยใช้งานนะครับ เราจะเย็บไหมทองเข้าไปด้วยนะครับ ตรงนี้เพื่อให้แข็งแรงครับ พอพันขึ้นรูปมาได้ประมาณนี้ก็ใช้กาวนะครับ ทำการไล่อีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะยึดเชือกไว้กับปลัดนะครับ เป็นการขึ้นรูปไว้นะครับ วิธีนี้แข็งแรงแน่นอนครับ ไม่หลุดง่ายนะครับ แล้วก็เย็บง่ายด้วยนะครับ เพราะว่าเราขึ้นรูปไว้ให้ก่อนแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัด ตามด้วยไฟลน ปิดเงื่อนไว้ จุดนี้ก็ตัดออกเหมือนกันนะครับ ตัดออกแล้วใช้ไฟลนเหมือนกันนะครับ นี่ก็เราขึ้นรูปไว้แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการเย็บไหมทองนะครับ ใช้เทคนิคในการถักตะกรุดของเราเลยนะครับ คลิปวิดีโอแรกที่ผมได้ลงไว้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่รู้เทคนิคก็ย้อนไปดูได้นะครับ ผมจะขึ้นเสานะครับ เสาที่เราจะทำนั้น ความห่างความถี่อยู่ที่เราชอบเลยนะครับ อยู่ที่เรากำหนดไว้เลยว่าต้องการห่างก็ถักขึ้นเสาไว้ห่างนะครับ ส่วนของผมจะประมาณสองมิลนะครับ ระยะห่างประมาณสองมิล ถักมาได้รอบหนึ่งพอดี ต่อไปก็จะเวียนถักไปเรื่อยๆนะครับ ตามเสา จะทำการถักไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตรงรูนะครับ จนถึงตรงรูที่เราจะร้อยเข้าไป จะประมาณนี้นะครับ ถ้าถึงตำแหน่งนี้แล้วเราก็สอดเชือกเข้าไปผ่านรูเลยนะครับ ตอนนี้ก็เย็บมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงตำแหน่งของรูแล้วนะครับ ให้แทงเข็มนะครับ ทะลุรูไปหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการถักที่เสานะครับ ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวถักวนเลยนะครับ ถักวนรอบจนถึง จนถึง อ่า ปลายเลยนะครับ ถักวนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับ ปรากฏว่าเสาของเรามันจะถี่ลงนะครับ มันจะแคบลง มันจะชิด เราก็ทำการถักเว้นเสานะครับ ถักเสาเว้นเสาให้รอบเลยนะครับ เพื่อที่จะย่นเสาให้ลดลงนะครับ เสาก็จะมีช่องไฟที่เราเย็บได้ง่ายนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในการเย็บของเรามันแคบลงนะครับ ถักเว้นเสานะครับ พอถักเว้นเสาได้รอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ทำการถักไปตามเสาเรื่อยๆนะครับ ที่เรามาร์กตำแหน่งไว้นะครับ ถักวนรอบไปเรื่อยๆ อพอวนรอบได้ประมาณนี้แล้วก็ทำการ ดึงรัดให้แน่นโดยการแทงเข็มจากข้างในออกข้างนอกนะครับ ตามเทคนิคของเราที่เคยทำมานะครับ ต้องขออภัยที่ผม พากย์เสียงเอาแล้วก็ ตัดต่อระยะเวลาให้สั้นลงเพื่อความสะดวกรวดเร็วแล้วเข้าใจง่ายนะครับ แล้วทำการดึง ครับถักมานิดนึงแล้วก็ดึง ครับพอถักได้ มารอบแล้วก็ดึงอีกครั้งหนึ่ง ทำการดึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดเงื่อนออกต่อไปจะทำการ ร้อยห่วงเข้าไปนะครับเพื่อที่จะยึดประสานกันนะครับ เทคนิคการถักห่วง ก็เคยลงไว้แล้วนะครับ ก็ใช้เทคนิคเดียวกัน เสร็จแล้วผมจะร้อย ไหมทองนะครับ เข้าไป ฝั่งละ ครั้งนะครับ มันจะมีเงื่อนเชือกอยู่สองเงื่อนตรงห่วงนะครับ ทำการร้อยเข้าไป ลักษณะนี้นะครับตามที่เห็น เพื่อที่จะวางตำแหน่งของห่วงนะครับให้เขาอยู่ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการเชื่อมห่วง ให้ยึดติดกับ เชือกที่เราถักหุ้มไว้นะครับ โดยการร้อยเชือก เข้าไปที่ห่วง แล้วมาร้อยยึดตรงที่เราถักหุ้ม แล้วก็ย้อนขึ้นไปร้อยที่ห่วงอีก ให้ได้หนึ่งรอบนะครับ เป็นการยึดห่วงนะครับให้ติด กับ ที่เราถักหุ้มไว้นะครับ ขั้นตอนนี้ จะปราณีตนิดนึงนะครับเพราะว่าต้อง ค่อยๆเย็บค่อยๆร้อยนะครับ ดูตามภาพเลยนะครับ คิดว่าคงจะเข้าใจนะครับเพราะว่า ภาพก็ บอกขั้นตอนอยู่ทำให้รอบเลยนะครับ พอได้หนึ่งรอบแล้วนะครับต่อไป จะเป็นการ ประสานห่วง นะครับให้ติดกับเชือกที่เราเย็บไว้นะครับโดยใช้กาวนะครับ กาวตาช้าง หยอด ให้ชิดนะครับไม่ต้องให้ออกมา ให้ชิดกับห่วง ตรงใต้ฐานห่วงพอดีนะครับ หยอดวนรอบ ตรงนี้ก็จะแข็งแรงนะครับ แข็งแรง เวลาใช้งานก็หลุดยากนะครับ ทีนี้เราจะพันเงื่อนเชือกนะครับ ให้รอบห่วง ขึ้นรูปอีกทีหนึ่ง พันสักสองสามรอบนะครับ ทีนี้เราจะเย็บปิดนะครับ เย็บปิดระหว่างห่วงกับรอยต่อนะครับ ให้สวยงามนะครับ โดยที่ร้อยเชือกเข้าไปนะครับ แล้วทำการขึ้นเสาให้เขานะครับ ขึ้นเสาระหว่าง อ, ออกมาจากห่วงไม่ห่างมากนัก พอประมาณนะครับ ขึ้นเสาให้รอบเลยนะครับ อันนี้จะค่อยๆดูนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างให้เขาพอดีพองามนะครับ อันนี้ใช้ดุลพินิจของเรานะครับ อ่า ผมขึ้นเสาได้รอบแล้วนะครับ ต่อไปก็จะถักหุ้มเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ได้มาครึ่งหนึ่งแล้วครับ อ่า หุ้มจนสุดแล้วนะครับ สุดพอดีสวยแล้วทีนี้เก็บรายละเอียดโดยการแทงเข็มจากข้างในออกข้างนอก ตามเทคนิคของเราเลยนะครับ แทงได้ประมาณครึ่งรอบ เราก็ทำการดึงนะครับ ไหมทองต้องแทงได้ครึ่งรอบแล้วค่อยดึง ถ้าแทงรอบแล้วมาดึงเนี่ย มันจะไม่ค่อยแน่นนะครับ ไหมทองจะไม่ค่อยแน่น เพราะฉะนั้นแทงได้ครึ่งรอบ แล้วทำการดึงนะครับ อ่า ดึงนะครับ โอเค ครับ อ่า ดึงนะครับ แทงมาแล้ว <laughs> โอเค อ่ะ ตัดเงื่อนเชือกแล้วก็ลนไฟนะครับ ต่อไปจะเก็บรายละเอียดด้านล่างนะครับ โดยการเอาเชือกมาเย็บใหม่ โดยจะเย็บตามเสาที่เราขึ้นไว้นะครับ แต่ว่าเย็บไป เย็บลงด้านล่างนะครับ เย็บลงด้านล่าง เย็บรอบหนึ่งนะครับ เย็บรอบเดียว พอเย็บได้รอบแล้วก็ทำการ แทงเข็มจากข้างในออกข้างนอกเพื่อที่จะเป็นการเก็บงานแล้วล่ะครับ นี่ก็ถือว่า เป็นขั้นตอน เกือบจะสุดท้ายแล้ว ครับ แทงได้ประมาณสัก สี่ห้า ครั้งก็ทำการดึงนะครับ ทำการดึง โอเค ทำอย่างนี้ จนรอบนะครับ จนได้รอบ อ พอเสร็จแล้วนะครับก็ ตัดออกเลยครับ พอได้รอบแล้วก็ทำการตัดลนไฟเลย คลิปวิดีโอนี้ใช้เวลา สิบสี่ นาทีนะครับ สิบสี่ นาทีหน่อยๆ ถือว่า ตัดต่อ ให้น้อยที่สุดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับในการถักปลัดนะครับ เป็นไงบ้างครับ โอเค สวยงาม รอขั้นตอนสุดท้ายคือจะเป็นการเคลือบ รักษาสภาพนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้เคลือบให้ดูนะครับ อันนี้คือน้ำยาเคลือบนะครับ รักษาสภาพ ของไหมทองนะครับ ในการใช้งานเราก็จะมีอายุการใช้งานที่มากขึ้นนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ